ไปไปไป โอ้ยสตาร์ทดู เราไปถ่ายอยู่มองไอ้ร้านเครื่องถ่ายดิ ไปครับ เสร็จสับภารกิจแต่ก็จะวนมาวิไลอีกอยู่ เอาดิจารถเอาดิ โอ้โห ท่อลั่นโหนกหูมากครับท่านผู้คนเอ้ยท่านผู้ชม <laughs> ท่อมันลั่นโหนกหูมากเลยจารถเนี่ย จัดการนะครับจัดการหน่อยครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาจัดการด้วยฮะ โอ้ย เสียงท่อมันแสบกงหูเกิน ครับเดี๋ยวจะไป ร้านถ่ายเอกสารนะครับทุกคนไม่มีอะไรมากแล้ว ให้พี่น้องอาหรับไปก่อนครับพี่น้องอาหรับ เจอวัยรุ่นอาหรับครับผมโอ้โห ก็เจ๋ง เฮ้ยจะรถชนสาวนะเฮ้ย ไม่เอานะ <laughs> ไปแล้ว โอ้ย ไปครับวัยรุ่นอาหรับวิไลเทคนิคเขาวงฮะ <laughs> จะนนมันขี่ตัดหน้าสาวเลยโอ้อะไรวะ มานี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงร้านถ่ายเอกสารเลยฮะ แบตกล้องจะหมดแล้วเหลือ20กว่า โอ้โห เอ้ยจะนนแม่งนำทัพเลยว่ะ สุดจัด <laughs> มาแล้วผมแซงอะ โอ้พี่น้องอินโด เฮ้ยจานรถแม่งไม่รอเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโดนขิงซะแล้วเฮ้ย น้ำหมดเลยวะ ไปทุกคนเจอกันที่ร้านถ่ายเอกสาร
One minute later.
โอเคครับ จะฮอดแล้ว โอ้โห นี่เพี้ยนจอดแล้ว เอาจันนดไปไหนแล้ววะ จันนดไปชื่อเลยละ อ้าวจันนดหาย หานี่ เฮ้ย โอ้โห จันนดมันหายไปไหนวะ โดนแล้วขี่กลับบ้านชัวร์เลย แม่งเอ้ย ครับ อยู่กับเพื่อนดิวยันหว่างเหมือนเดิมครับคนรุ่นอาหรับ ไปทุกคนเดี๋ยวทำธุระก่อน เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย ไปครับเรียบร้อย ปริ้นสมุด2เล่ม เอ้ยไม่ใช่สมุดเล่มงาน2เล่ม หมดไป200จะนด ออกละ18 บาทครับ เอ้ยไม่มีตังค์แต่งรถแล้วเว้ย <laughs> เออ เอากุญแจรถดีกว่า พรุ่งนี้มาเสียตังค์ต่อครับพรุ่งนี้ มีเสียงกันนะมื่นมาส่งกันแล้วเลย มาจากโมงที่เราอยู่มื่น
มา เช้าๆใส่แบบประมาณแบบ8 โมงอะไหม 8 โมง9 โมงครู่ยังอยู่ประมาณนั้น
เออโอเค คุณน่าจะมาแล้วสม
เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวอันนี้ครู่จะมือผ้าเดี๋ยวมือแล้ว
แมนอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้เพจแล้วเนาะน้องถือ คู่แล้วก็ไม่ได้งานนี้แล้ว น้ำมื่นคนละมาแต่เช้าเลย เอาไปฟันแล้วไปกี่เดือนมื่น อาจจะนด มื่นอย่าลืมมาได้มื่น ประมาณ8:30เข้ามีมาสายแน่นอน โอเค ไปฮะจะนดกลับบ้านแล้ว ไปครับแยกย้ายกลับบ้าน โอ้ย ใส่สุดเลยนะ จะนดแม่งทอลั่นโอ้ อย่างนี้ ไปครับ let's go ไป go home เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกครับพรุ่งนี้มาส่ง2เล่มนี่แหละ <coughs> เรียบร้อยวู้ฮู้ แยกย้ายกันกลับบ้านครับทีนี้ เสร็จภารกิจวันนี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันอีก เว้ยจักรยาน <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วดีสังเกตเห็น หมดไป218 บาทครับสองเล่มนี้ ลงละ จบช้าแต่จบนะเว้ย <laughs> ไม่ได้จบช้าแล้วครับปกติ ส่งแค่มันทันปัดฉิมครับทันก่อนปัดฉิม อีก2 วันพรุ่งนี้ก็อีกวันเดียว ผมต้องกลับบ้านไปหาซื้อแผ่นซีดี2 แผ่นนั่นเนี่ย ไปโกโฮม ไม่รีรอครับไม่รีรอแล้ว เฮ้ยวันนี้มีตลาดนี่หว่า วันนี้อยู่ที่นี่มีตลาดนะครับตลาด แต่ผมไม่ได้แวะว่ะ นี่เลยตลาดซ้ายมือ โอ้โห ไม่มีตังค์ครับตังค์หมดแล้วจ่ายค่าปริ้นเอกสารหมดแล้ว <laughs> หมดแดก มาผมเลี้ยวซ้าย คลิปน่าจะแบบไม่ได้ถ่ายจนขี่ถึงบ้านนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบ ตัดคลิปไปเรื่อยๆ เอ้ยไม่ใช่ดิผมน่าจะหยุดกดอัดแล้วก็อัดใหม่นะ คือแบบว่ามันถ่ายได้แค่อีกไม่กี่นาทีเอง ประมาณ20 กว่านาที น่าจะไม่ถึงบ้านหรอก ผมจะเผื่อพื้นที่ไว้ด้วย กล้องแม่งก็แบตละ20 กว่า <laughs> ผมใช้แบตมาไม่เต็มไงวันนี้ ว้ายหลุด โอ้ยซื้อ แม่งเลย ผมโคตรหิวข้าวตอนเนี้ย หิวข้าวจัดเลย คอก็แห้ง ต้องกลับบ้านไปหากินข้าวกินปลาอาหารการกิน อย่าเข้า โอเคคลิปยังถ่ายอยู่ เบรก เบรก โอ้ทุกคนผมหิวข้าวมากเลยว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะ เอาจริงนะถ้าเงินผมยังเหลือนะผมจะซื้อตำบักหุ่งไปกินอยู่นะ แต่แม่งเงินแม่งหมดพอดีอ่ะจ่ายค่าปริ้นเอกสาร หมดเลย ถือมา100 เดียว ไอ้จานดก็ ออกคนละครึ่งครับ ออกคนละครึ่งกับจานด100 เดียว หมดเลย200รวมกัน ก็เลยต้องรีบกลับ ไม่ใช่รีบกลับดิต้องกลับไปกินที่บ้านครับกินข้าวที่บ้าน หิวข้าวจนจะเป็นลมแล้วเนี่ยทุกคนเอ้ย ฝากกดไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์หลายๆเลย ทุกคนถ้าแบบว่าคลิป ถ้าผมไม่ได้พูดปิดคลิปแสดงว่าคลิปมันตัดนะ แบตก็จะหมด โคตรร้อนเลยว่ะ <laughs> เพิ่งบ่ายโมงครับ เฮ้ยวันนี้มีตลาดว่ะ คนเขาเพิ่งมาครับ ยังไม่เยอะ พลังงานจะหมดแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ยรถ มันวิ่งสุดแค่นี้เหรอวะ โอ้โห ไม่ทันใจเลยว่ะ หิวข้าวเนี่ย <laughs> หิวข้าวโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ผมต้องประหยัดพลังงานทุกคนผมพูดเยอะไม่ได้หิวข้าว เหนื่อยเหนื่อย โห คนมันหิวข้าวแบบ สุดๆมันเป็นแบบนี้เหรอวะ ผมไม่ค่อยพูดนะทุกคนเพราะว่าหิวข้าวมากตอนนี้ รู้สึกแบบมึนๆอ่ะ <laughs> โอ้ คลิปยังถ่ายอยู่ไหมวะ เออคลิปยังถ่ายอยู่ทุกคน คลิปยังถ่ายอยู่ยังพอมีหวังเว้ย ยังพอมีหวังคลิปยังถ่ายอยู่ ฮู้ เฮ้ย